กันปรปาโมริยา และสำหรับตอนนี้นะครับผมเจ้าเสืออยู่ใกล้ชิดองค์ปั๊ปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรปางสิทธิวินายักษ์นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับเป็นปางที่พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตของเจ้าเสือเลย เจ้าเสือมักจะมาอธิษฐานขอพรองค์ปั๊ปป้าพระพิฆเนศองค์นี้นะครับผมยามที่เจ้าเสือมีความสุขนะครับ ผมจะมากราบขอพรและขอบคุณพระองค์ ในยามที่เจ้าเสือมีความทุกข์นะครับ ผมเจ้าเสือก็มักที่จะมากราบขอพรโดยการที่นำหัวนะครับ ผมมาแตะที่พระบาทของพระองค์ท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเจ้าเสือจะสวดมหามันตราเพื่อเป็นการถวายบูชาองค์ปั๊ปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรเพื่อขอพรพระองค์นะครับ ให้พระองค์ท่านอำนวยอวยชัยอวยพร ให้แก่บุตรธิดา หรือทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ ให้ได้รับความสำเร็จสะดวกสบาย ไร้อุปสรรคด้วยเทวมหาบารมีองค์ปั๊ปป้าครับ โอม วัครตุนตมหากายาสุริยโกติสมัปปภานิรวินังปุรเมเดวาสรวการเยชุสารวทา โอมกังกนปฏิเยยนะมะ ขอเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปั๊ปป้าพระพิฆเนศอำนวยอวยชัยอวยพร เปิดความสำเร็จให้ทุกท่านนะครับ ผมได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหา ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สำลิดสำเร็จโดยฉับพลันทันใจทุกประการ โอมจงสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ไร้อุปสรรค เป็นอภิมหาเศรษฐี ฉับพลันทันใจ ด้วยเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปั๊ปป้าพระพิฆเนศนะครับ กันเปรียป่าโมริยาองค์ปั๊ปป้าพระพิฆเนศจงเจริญ